น้อง มื้อนี้ผมก็มีโอกาสมาซ่อมแซมประตู รถชน รถเฟรมเสียหลักมา มาชนประตูครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการเฮ็ด คือส่ำเฮ็ดใหม่เลยประตู เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยครับ เบิ่งด้านข้างในเลยครับ ประตูนี่ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งเบิดเลยครับ บ่เสียประตูใหม่ทั้งเบิด <laughs> ออกเกือบสำเร็จ เหลือแต่โครงมัน เฮ็ดประตูใหม่ทั้งเบิดเลยครับ เนี่ย เฮาใส่เสา ใส่คานรองรับประตูม้วนครับ เสามัน คานตัวกลาง เอาติดตั้งแล้วแล้วข้างหนึ่ง เหลืออีกข้างหนึ่ง เอาตกแต่งด้านหน้าเนาะครับ เดี๋ยวอันนี้บ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยปานใด เดี๋ยวเที่ยวหน้าเนาะ นี่คือติดตั้งประตูม้วนสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวค่อยสิให้เบิ่งเปิดปิดว่าเป็นจั่งใด ประตูใหม่ อันนี้ประตูเก่ารถชนพังครับนี่ ม้างออกมา นี่ครับ นี่คือการซ่อมแซม ส่ำติดตั้งประตูใหม่ละไป เพราะว่ารื้อออกเบิดเนาะครับ นี่นะครับ สร้าง คืออันนี้บ่ทันได้เฮ็ดดีปานใด คือเอาซ้ำซาไว้ก่อน เพราะว่ามันค่ำ อันสำเร็จเรียบร้อย เดี๋ยวปิดให้เบิ่ง เรียบร้อยแล้วครับ เอามาเบิ่งได้ครับบาดนี้ ว่าเป็นจั่งใดประตู โอ้ เอา พ่อ พ่อยกขึ้น เอา โอเค โอเค เอาบานที่สองดู ครับ โอเค เอาลองยกขึ้นไป อ้าว โอเค คล้ายๆ ว่าเฮียนมันอยากเอียงไปข้างหนึ่ง เอาเฮียนอยากเอียงไปข้างหนึ่ง เอา โอเค เป็นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ การติดตั้ง รื้อประตูเก่าออกเนาะ ใส่ประตูใหม่ เทิงรื้อเทิงเฮ็ดใหม่นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้ว